ผมสวัสดีครับก็เช่นเคยอีกนะครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับวันนี้ผมจะมาติดตาม สวนดาวเรืองหน้าหนาวนะครับดาวเรืองของใคร แล้วใครเป็นเจ้าของสวนดาวเรืองขนาดหน้าหนาวดอกมันยังดกขนาดนี้ตามผมมาครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักก่อนครับ อ้าวเจอแล้วครับอ้าวสวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีสวัสดีอ่า
อันนี้พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อหน่อยครับ
อ่าสนอเจ้าเก่า อ่าที่ทำดาวเรืองหน้าหนาวนี่
ครับ
ถ้าใครทำไม่เป็น
ครับ
นะใช้ยาไม่ถูกใช้ฮอร์โมนไม่ถูก จะไม่เป็นดอกแบบนี้
ครับผม
เออมันจะเตี้ยนี่ยังมีใช้โสมแดง
ครับผม
อ่าแขนงแตกดี
ครับดูดูครับกล้องซูมดูนี่ดู
อ่าแล้วก็ ดูดู นี่ขนาดยังไม่เต็มแล้วเนี่ย
ยังไม่เต็มอันนี้เพิ่งออกครับอันนี้มันมันระยะเวลา
ยังไม่เต็ม ระยะเวลา สองเดือน
ตอนนี้นะ
ครับผม
สองเดือนแล้วอีกกี่วันจะได้เก็บครับ
อ่า ห้าวัน
อยากให้คุณพี่สนอนะครับแบ่งประสบการณ์ว่า อ่าดาวเรืองหน้าหนาวปลูกแล้วถ้าไม่ได้โสมแดงมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้ามันไม่ได้สมแดงเนี่ย
ครับ
มันจะเตี้ยนิดเดียว
อ๋อ
เตี้ยนิดเดียวแล้วแขนงไม่มีขึ้น
ครับ ใช้โสมแดงมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับอุ้ยหลายปีนะ
โอ้หลายปีหลายปี
หลายปีใช่ไหม
นับนับนับ สี่ห้าปีแล้ว
ก็คือแควนแมนทอนแล้วแล้วตั้งแต่คุณพี่เชนใช้โสมแดงเนี่ยเคยซื้อยาเชื้อรามาฉีดบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
และยังไปบอก คนข้างๆบ้านเนี่ย
ครับผม
ให้เขาไปทดลอง
อ่า
ทดลองได้เดือนที่คนข้างบ้านเขาก็ปลูกดาวเรือง เขาก็ลองไปฉีด แตกแขนงดีอีกซื้อไปอีก
เออ เพิ่มอีก
เออแตกแขนงดีจริงๆโอ้โหโอเคมากเลย
โอ้โห เป็นไงครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าใช้ดีบอกต่อได้ตังค์ครับอย่างนี้รวยอย่างเดียวครับปลูกดาวเรืองก็เก็บขายได้มีกอบเป็นกำครับแล้วแถมยังจะมีรายได้ทางนี้ครับใช้ดีบอกต่อครับ
<laughs> แล้วดอกดอกจะขยายดีมาก
นี่แหละครับ เอาคุณพี่
อืม
ช่วยมันขยายยังไงมันแตกยังไงช่วยรักเลยครับเอากล้องซูมมาครับ
อ่า อ่าคือ
อ่าเรามาดูกันอ่าก้มหน้าก้มตาคุย
ถ้าถ้าไม่ได้ใช้โสมแดงนะ
ครับ
ดอกมันจะเล็ก
เล็ก
ดูเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยดูมันถ้ามันบานจะดอกเท่าไหร่เบอร์สามเบอร์สี่แล้วเนี่ย
แล้วนี่กี่วันฉีดเนี่ย
อันนี้เจ็ดวันเจ็ดวัน
ไม่ไม่ไม่อีกกี่วันเก็บครับ ประมาณ
อีกประมาณห้าวัน
ห้าวันอุ้ยนี่
เออขอให้แดดดีๆหน่อย
มันไม่ขนาดนี้อะสี่นิ้วถึงไหมพี่
ถึงถึง
อุ้ยเด็กคุณคุณพี่สนอบอกว่าสี่นิ้วอะดอกหนึ่งสี่แล้วตอนนี้ราคาเป็นไงครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันขาด เราก็จะขายราคาเดิมมาแหละ
อ๋อก็คือจะถูกจะแพง
เออ
ก็ประมาณ
ประมาณบาทบาทห้าสิบถ้าดอกใหญ่
บาทห้าสิบ อ่า
เออก็ลดลงมาแปดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบ
ครับ
หกสิบอ่ามันมันมีตามระดับระดับของเขา
อ๋อ ชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองนี่นะครับต้นทุนเอ่อต้นทุนนี่ต่ำมากไหมครับถามจริง
อืม ตามตาม ถ้าคนปลูกเป็นนะ
ครับ
ปลูกเป็นต้นทุนไม่ไม่สูง
ไม่อันเนี้ยในกรณีที่ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้โสมแดงเนี่ยตรงเนี้ยจะต้องลงทุน ครั้งละ
ผู้ลงทุนหลายตังค์
หลายตังค์
ลงทุนอ่ะสองพันกว่าสามพันอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยลงทุนแค่พันเจ็ดเองนะ
อ๋อ
เราเราไม่คิดค่าน้ำนะ
ครับไม่คิดค่าน้ำ
เออเราคิดเรียกก็ฮอร์โมน
ก็คือตัดเชื้อราไป
อ่าตัดเชื้อราไป
แล้วปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ใส่กี่ครั้ง
ปุ๋ยสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งนี่คือเราใช้ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด
สูตรสูตร
สูตรมันมีสูตรสิบหกสิบ เนี่ยพอได้โสมแดงถ้าไม่ได้โสมแดงก็ ก็หงอย
โอ้โหแล้วแล้วแล้วอันเนี้ยอ่าตรงเนี้ยเฮียสนอลงทุนเยอะไหมครับ
ตรงนี้ลงทุนไป รวมทั้งค่าปุ๋ยค่าอะไรอ่ะประมาณสัก พันเจ็ด
ว้า
พันเจ็ดเองนะ
อันนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองครับ ผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้เจ้าของสวนครับคุณพี่สนอปลูกเองว่าดาวเรืองที่ปลูกเนี่ยลงทุนเนี่ยพันเจ็ด
พันเจ็ด คือว่าเม็ดเม็ดแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผม
ก็มี ไอฮอร์โมน มั่งปุ๋ยมั่ง
ครับ
แค่นั้นเนี่ย
ครับผม
พันเจ็ด
พันเจ็ด
พันเจ็ดร้อย
โอ้โหพันเจ็ดร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวผมอยากจะทราบว่าอัตราฉีดโสมแดงเนี่ยคุณพี่ฉีดตั้งแต่กี่ใบ
ที่ต้อง เป็นกระบะแค่นี้เนี่ยประมาณ
เอาอยู่ในกระบะเลย
สามชั้น
แล้วอัตราฉีดเนี่ยกี่ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ถ้าเล็กหน่อย
ครับ
เล็กหน่อยเราใช้ฝาเดียว
ครับ
ฝาเดียวต่อน้ำ
ฝาเดียวคือฝาใน
อ่าฝาใน
ยี่สิบซีซีอ่าครับผม
ยี่สิบสี่ กับน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
อ่าแล้วก็โตมาก็เพิ่มขึ้นมา
ครับ
สองฝา
สองฝา
อ่าพอใกล้จะออกดอกสามฝาเลย
สามฝาอัดเลย
อัดเลย
เต็มที่
เออแล้วฉีดให้ทั่ว
ครับ
ฉีดให้ทั่วถ้าฉีดให้ติดพื้นนี่อะไรยิ่งดี กันเชื้อรากันเชื้อรา
อ๋อ ครับครับครับก็คือฉีดเลยติดพื้นเลยฉีดบำรุงทั่ว
อ่าติดพื้นเลยบำรุง
โอ้ชัดเจนเลยครับพี่น้องเกษตรกรครับโอ้โหชัดเจนก็คือ เอ่อเล็กๆยี่สิบซีซี
ครับ
พอโตขึ้นมาเป็นสองฝา
สองฝา
ก็คือสิบซีซี
อ่า
พอมีดอก
สามฝา
สามฝาหกสิบซีซี หกสิบซีซีต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
โอ้โหแล้วกี่วันฉีดครั้งครับ
เจ็ดวัน
พี่น้องเกษตรกรครับอันนี้ คุณพี่สนอบอกว่าเล็กๆหนึ่งฝายี่สิบซีซี พอโตขึ้นมาสองฝาสี่สิบซีซีพอมีดอกสามฝาอัดเลยหกสิบซีซีเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งแล้วตัวนี้มันช่วยป้องกันแมลง
แมลงเชื้อรา
ครับ ครับ
เชื้อราก็ไม่มี
อ๋อ
เนี่ยผมไม่มีไปดูไปดูที่บ้านไม่มียากันเชื้อรา
แล้ว แล้วตั้งแต่
ต้นเดียวเลยมีแขนงอยู่บนหน่อยเดียว
อ๋อถ้าหน้าหนาวนี่คือจะขึ้นมาต้นเดียว
ทุกต้นเดียว
แล้วเป็นแขนงบอล
แขนงข้างบนแค่นั้นน่ะมีประมาณไม่ไม่เกินห้าดอก
อ๋อ แล้วโอ้โหก็ทิ้ง
และใช้โสมแดงคือดีอย่างหนึ่งคือหนึ่ง เชื้อราไม่มี
อ๋อครับผม
แล้วไม่ต้องใช้อะไรเชื้อราไม่มี
โอ้โห
อ่าแล้วดอกจะสวย
โอ้เยี่ยมจริงครับ
เนี่ย นี่ฉีดไปประมาณ เจ็ดครั้ง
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 ก็อันนี้คุณพี่สะดอดฉีดตั้งแต่
ตั้งแต่เล็กๆอ่ะอนุบาลเล็กๆอ่ะอยู่ในกระบะอยู่ในกระบะก็ฉีดแล้วนะ
อนุบาลเลย อ๋อในกระบะคือยังไม่ปลูกก็ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
โอ้บำรุงไว้เลย
บำรุงเลย
โอ้ครับผม
แล้ว ดอกมันจะสวย แล้วดอกดูดิ นี่ผมไม่ได้เด็ดยอดนะ
ไม่ได้เด็ดยอดโอ้โห
ไม่ได้เด็ดยอดหรอก
ทุเรียน
สวยมากเลย
ดาวเรืองหน้าหนาว
หน้าหนาวนะ
โอ้
ถ้าถ้าเป็นหน้าร้อนมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
ประมาณคอเนี่ย
ประมาณคอ
อ่างวดที่แล้วเนี่ยแปลงเนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดได้ไปกับสี่หมื่น
โอ้
เนี่ยตรงนี้นะ
แค่นี้นะ
แค่นี้จริงๆ
ใช้ประมาณกี่เดือนบอกให้พี่น้องเกษตรกร
คือเนี่ยถ้าเป็นปลูกดาวเรืองนะ สามชุดยังไม่หมดเลย
อ๋อใช่ไหม
เออ
ถ้าปลูกดาวเรืองอย่างเดียวอันนี้คุณพี่ถนอมคือปลูกทุกอย่าง
ใหญ่ๆโตโตๆ
ทุกอย่างผักเผือกปลูกเต็มไร่ไปหมด
โอ้
ครับผมแล้วมันได้ฉีดไหม
ใหญ่อะไรจะขนาดนี
นะ
มัน
้
มันไม่มีเวลาฉีด
ไม่มีเวลาฉีดนะเอาอันนี้ก่อนนะ
ไม่มีก็ฉีดนี้เอาอันนี้ก่อน
อีกห้าวันขนาดนี้
โอเค ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับครับผมก็นะครับอ่าเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
เนี่ย มันอยู่ในใจกลางเลย โอ้
อืม
ช่วยบำรุงใบ
อ่า
บำรุงต้นบำรุงรากทำให้รากเดินดีรากจะดูดซับสารอาหารจะนำพาสารอาหารมาเลี้ยงต้นจะออกดอกแบบนี้ครับนี่นะครับเห็นไหมครับดอกอย่างนี้นะครับ ครับผมและต้องขอนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ
ครับอืม
จากคุณพี่สนอแฟนพันธุ์แท้นะครับใช้โสมแดงมาห้าหกปีแล้วครับก็มีพูดง่ายๆก็คือ
อ่า
เก็บทนเก็บเรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับผมใครรู้จักเรา
รู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก ไม่รู้จน
ไม่รู้จนโอ้
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็มี มีปุ๋ยอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
นั่นโลละหกสิบ เอามาผสม
ครับครับ
อันนั้นน่ะ
แล้วใส่ทั้ง
เที่ยวเดียวพอได้ปลูกได้ประมาณสักสิบวัน
ครับ
ใส่ก่อน
ใส่ก่อนเลยเที่ยวหนึ่ง
เออเที่ยวหนึ่งพอประมาณสัก อีกสิบห้าวัน
ครับ
ทำโคนใส่เขี้ยว
ใส่เที่ยวหนึ่งก็คือสองเที่ยวจบเลย
ใส่เขี้ยว จบเลย
ทีนี้เก็บยาวเลย
เก็บยาวนี่ใส่ฉีดฮอร์โมนอย่างเดียว
โอ้โห
โสมแดงอย่างเดียว
เดี๋ยวดูสังเกตดูดอกครับนี่พี่น้องเกษตรกรสังเกตที่ดอก อันนี้ขนงขแขนงดอกเต็มหมดเลยใช่ไหม
เต็มหมด
ทางนี้จะดอกเยอะกว่า
เต็มหมดครับ จะเป็นขนงกันปกติถ้าแขนงเนี่ยดอกมันจะเต็มไหม
เต็ม
ไม่แต่ปกติถ้าไม่ใช่โสมแดงถ้าเป็นแขนงเนี่ย
มันขึ้นโดมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ยังยกของชาติคืออยู่ข้างบนอย่างเดียว
อ่าอ่า อ่าอ่า
รูดเลย
โอ้คือคือเราต้องตัดต้องตัดยอดอย่างเดียวถ้าต่อถ้าเกิดถ้าไม่ได้ใช้โสมแดงแต่ใช้โสมแดงนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ต้องเอา ต้นหนึ่งอ่ะลองนับดูอ่ะไม่เกินไม่ต่ำกว่ายี่สิบดอก
โอ้โห
เนี่ยต้นหนึ่ง
ชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรต้นหนึ่งคุณพิษณุบอกไม่ต่ำกว่ายี่สิบดอก
อ่า อ่า
นะครับนี่ก็คือความมั่นใจของคุณพี่สนอที่ใช้โสมแดงคุณพี่สนอนี่คือแฟนพันธุ์แท้เลย ครับทีแรกจะไม่เอา
จะไม่เอา
จะไม่เอาเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ให้ให้หมดก่อน
อ่า
ไอ้ที่เอานี่ใครเป็นคนสั่ง
ไม่เด็กไม่เด็ก
นะ
ใช้แล้วมัน ก็ลองลองฉีดดู
เนี่ยทางแย่อย่างนี้เลย
เอออันโน้น
ครับผมเอาทำไมเยสนอพาเดินดูพาเดินดูนี่นี่นี่ตรงนี้ครับในดอกกำลังใกล้บาน
ครับ นี่อันนี้ดอก
โอ้โหนี่สองเดือนดูบานแล้วดูดอกดูดอกครับสังเกตที่ดอกพี่น้องเกษตรกร
สวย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 
อันนี้อารามเลย
สวยมากสวยมาก
อาลาอาลามครับ
สวยสวย
ครับผมนี่นะครับพอฉีดใช้แล้ว
สวยมากสวยมากเลย
ใช้แล้วพี่สนอบอกว่าประทับใจมากเลยอันนี้ก็ใช้มานี่ห้าปีไม่ถึงไหม
สวยสวย
ประมาณนั้นประมาณห้าปี
นะ
เนี่ย
อืมอืม
ห้าปีนี้แล้วคุณพี่สนอคิดอยากจะใช้อย่างอื่นไหมตอนนี้
ไม่มีคิดแล้ว คือ
<laughs>
ไปถามที่อื่นเขา
เออ
เชื้อรา
ครับ
ขวดละเก้าร้อย
อ่า
แบบนี้ดีกว่ามันได้สองอย่าง
สวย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  เนี่ย
ใช่
กันเชื้อรากันแมลง
ใช่แล้วดินเรายังดี
นะ ดิน
ดินนี่ฟูเรา
แม่แล้วดอกอย่าง
เออ
ฟักเลย
เออ
นี้หนาปึ๊กเลย
ใช่ไหม
อืม
เห็นไหมมันมีใยกลางเนี่ย
นั่นน่ะเห็นไหมครับนั่นอันนั้นท่านเอสดี
ใยกลางเนี่ยยังไม่บานเท่าไหร่นะ
ท่านเอสดีอุไรนะครับ
เออ
ห้าวันน่ะพอดีเลยนะเนี่ย
ห้าวันเต็มเป๊ะ
เออห้าวันน่ะพอดีเต็มเป๊ะเลย
อืม
ครับผม
แล้วขั้วเขาโตมากเลยเนาะ
ขั้วใหญ่
ขั้วใหญ่ขั้วยาวครับผมและอย่างนี้อ่าตรงเนี้ยอ่าคำนวณไว้แล้วว่าตรงเนี้ยคุณพี่สนอคิดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
โอ้ โห เนี่ย โอ้โห
ก็ตีไว้นะถ้าเป็นหน้านี่ประมาณสามหมื่นพอ
สามหมื่นผมว่าจะอยู่มันดอกขนาดนี้นะ
สามหมื่น <laughs> เก่าประมาณสามหมื่นเนี่ย
โอ้
สามหมื่นแต่ผมว่าน่าจะขึ้นนะ
สามหมื่น
โอเคนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับก็คำยืนยันจาก คุณพี่สนอนะครับที่ใช้โสมแดงครับเพราะโสมแดงครับเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะไปช่วยบำรุงใบ บำรุงต้นบำรุงรากครับผมจะทำให้รากยาว
กันเชื้อรา
ราก รากจะดูดซับสารอาหารได้ดีและตัวนี้กันเชื้อราคุณพี่สนอบอกกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดที่ปลูกดาวเรืองนะครับลองสั่งไปใช้ดูแล้วท่านจะบอกว่าต้นทุนต่ำไหม
ต่ำต่ำ
ต่ำ
คือ คือ ใช้ได้นะถ้าถ้าปลูกนี่นะ
ครับ
ถ้าปลูกโอ้ใช้ได้หลายเดือน
หลายเดือนถ้าปลูกไม่เยอะใช่ไหม
นะเพราะใช้ไม่เยอะ เพราะมันมีนาโนด้วยนาโนใส่
ก็ ครับ อะมิโน
อะมิโนอะมิโนเออเออ
อะนาโนนะมันเขียวอันนี้มันอะมิโนนะ
เออ
อันนี้ก็ผมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โอ้
โอ้
เยี่ยม เยี่ยม